มาลาริน บุนนาค สมัยที่เริ่มเข้าวงการมานะครับ ชื่อเสียงก็จะเป็นที่จดจำ ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น ดารานักแสดง บทบาทยั่วยวนนะครับ หรือบางทีนะครับ บางท่านจะเรียกว่าเป็น บทนางร้ายหรือว่านางอิจฉา แต่ว่า จะต้องมีบทยั่วยวนนิดหนึ่งนะครับก็เลยแตกต่างจาก นางร้ายหนังไทยทั่วๆไป ชื่อเสียงนั้นโด่งดังมากนะครับตอนที่ ไปแสดงหนัง อยู่กับหนังจีน เรื่องไอ้หนุ่มสินตึงนะครับกับบรูซลี ที่มาถ่ายทำในเมืองไทย ก็เลยทำให้ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนั้น รู้จักดาราสาวคนนี้นะครับมาลาริน บุนนาค เธอเล่นหนังไม่ค่อยมากนะครับแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัว ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัยที่ผมยัง ทำงานที่หอภาพยนตร์ เธอก็มาเป็น ดารานะครับ อีกดวงหนึ่งที่มาประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้า ที่ลานดาราของหอภาพยนตร์นะครับ ก็เลยได้รู้จักได้ พูดคุยนะครับเธอเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่เกี่ยวกับการแสดงหนังนะครับ น่าเสียดายนะครับหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับเธอก็เสียชีวิตนะครับ คุณมาลาริน บุนนาคนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ พวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพ แล้วก็พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้จัดกิจกรรม ทำบุญแล้วก็รำลึกถึงท่านนะครับร่วมกับศิลปินท่านอื่นๆ ที่เสียชีวิตในเดือนพฤษภาคม เรียกว่าทำไปพร้อมๆกันนะครับ นำหนังที่ท่านแสดง เรื่องละนิดเรื่องละหน่อยนะครับตัดต่อ เอาบทบาทที่ดูแปลกๆดูเด่นๆนะครับเอามาฉายเพื่อที่จะให้คนที่ รู้จักได้รำลึกถึง ความหลัง แล้วก็เพื่อที่จะให้คนที่ยังไม่เคยรู้จัก ได้มีโอกาสรู้จัก ดารานักแสดงท่านนี้นะครับ คุณมาลาริน บุนนาค แล้วก็จะจัดอย่างนี้เรื่อยไปนะครับทุกเดือนพฤษภาคม ของทุกปี และนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนของหนังที่ฉายเพื่อ รำลึกถึงท่านนะครับคุณ มาลาริน บุนนาค